คุณครูและนักเรียนไปร่วมกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชา ที่วัดใกล้โรงเรียนคือวัดหลวงปู่นิลคุ้มจัดสรร อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ เด็กๆตื่นเต้นและมีความสุขที่ได้ไปร่วมกิจกรรมวันสำคัญในวันนี้ค่ะ